พบกับน้องมินนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องมินนี่อยู่ที่สต๊อกริมน้ำนะคะ วันนี้มา รับรถเพื่อจัดส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยววันนี้น้องมินนี่พาชมสต๊อกของเรานะคะ ว่ามีรถรุ่นไหนบ้างนะคะ ที่พร้อมจัดส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ รถเราพร้อมส่งมอบไม่ว่าจะเป็นกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้มีทั้งหก สปีดแล้วก็สิบ สปีดนะคะ หรือว่าอยากจะดูเป็นรถเจ็ดที่นั่งเราก็มีพร้อมส่งมอบนะคะ แค่ลูกค้าเปิดใจพร้อมให้น้องมินนี่ได้ดูแลน้องมินนี่พร้อมจัดให้แบบจุกๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดหรือว่าเป็นดอกเบี้ย หรืออยากจะแต่งแบบไหนเท่ๆหล่อๆสามารถทักหาน้องมินนี่ได้นะคะ สต๊อกของเรามีรถพร้อมส่งมอบเลยค่ะ บ้านอื่นเราไม่รู้ค่ะว่ามีหรือเปล่าแต่บ้านเรามีพร้อมส่งมอบนะคะ เป็นไงบ้างคะ ดูสต๊อกของน้องมินนี่และมีรถพร้อมส่งมอบใช่ไหมล่ะ ยังไงทักหาน้องมินนี่นะคะ พร้อมส่งมอบจ้า